และนี่คือ Japanese Podcast นะครับ กับ Notto Sensei อี พี นี้นะครับ Sensei จะมาพูดถึง Shadowing เทคนิค Shadowing คืออะไรนะครับ Shadow ก็คือเงาใช่ไหม Shadowing เป็นวิธีฝึกวิธีหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นล่ามพูดพร้อม ก็คือฟังไปด้วยนะครับ แปลไปด้วยในเวลาไล่เลี่ยกัน ซึ่งมีประสิทธิภาพมากนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสำหรับผู้เรียนชั้นต้นด้วยเหมือนกันก็คือพยายามออกเสียงตามที่ได้ยินนะครับ พยายามพูดออกเสียงให้เหมือนกับเสียงที่ได้ยินในทันที เหมือนกับเงาที่ไล่ตามหลังนั่นเองนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยเข้าใจนะสิ่งที่เรียนมา แต่ไม่เคยเอาออกจากปากเลย เพราะฉะนั้นพอเข้าใจปุ๊บแต่แบบพูดไม่ได้ไง เข้าใจแต่พูดไม่ได้ อยากพูดเป็นนะครับ อยากพูดคล่อง เทคนิคนี้นะครับ ก็จะเข้าใจได้ เป็นการลิงก์ความเข้าใจกับการพูดได้เข้าด้วยกันพอมันลองออกจากปากสักครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันก็จะมีครั้งที่สอง ครั้งที่สาม มันจะจำได้ แล้วก็พูดคล่องขึ้น เขาเรียกว่าการใช้ปากจำนั่นเองนะครับ เหมือนเราเรียนทฤษฎีก่อนวิชาพละนะครับ แล้วก็ลงไปว่ายน้ำจริงๆ นั่นเอง Shadowing เป็นแบบนั้นนะครับ พูดออกเสียงนะครับ ให้เหมือนกับต้นฉบับ พอฝึกซ้ำๆนะครับ สำเนียงภาษาญี่ปุ่นเราก็จะฟังเป็นธรรมชาติไปด้วย ปรับสำเนียง ปรับหู ปรับสำเนียงนะครับ แล้วก็เพิ่มคำศัพท์ในสมอง แบบว่าจะพูดคล่องขึ้นนะครับ และสามารถโต้ตอบได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็เป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ เราจะมาใช้เทคนิคนี้ในการพูดกัน ต้องพูดจริงๆนะครับ หรือว่าถ้ามีที่คนอยู่เยอะเนี่ยนะฮะ ก็พูดเบาๆก็ได้ แต่ว่าต้องออกเสียงนะครับผม เดี๋ยวว่า ฮาจิเมะมาโช เริ่มที่ยูนิตที่เซนเซดึงออกมานะครับ จากบางส่วนในหนังสือ Shadowing こんにちはこんにちはทักทายทั่วไปใช่ไหมครับ เอาใหม่นะฮะ こんにちはこんにちはบางทีต้องยิ้มด้วยนะครับ แล้วก็มีใส่ feeling เข้าไปนะฮะ ต่อไปทักทายเซนเซนะครับ เซนเซ โอไฮโอโกไซมัส โอไฮโอ เซนเซ โอไฮโอโกไซมัส โอไฮโอ พูดกับเซนเซก็สุภาพเนาะ เติมโกไซมัสเข้าไปนะครับ เซนเซก็ตอบแค่ โอไฮโอ หรือทักทายเพื่อนก็แค่ โอไฮโอ โอไฮโอ อย่างนี้นะครับ เซนเซตอบเด็กๆก็เป็นรูปธรรมดาได้เลยนะครับ เอมิซัง じゃあね อืม มาตาชิตะ เรียกเอมิซังเรียกชื่อเพื่อนนะครับ จ้าเน งั้นนะครับ เป็นการตัดบทนะครับ จ้าเดวะนะครับ จ้า จ้าเน บายบายนะครับ อืม มาตาชิตะ นี่เป็นเพื่อนคุยกับเพื่อน อืม มาตาชิตะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ จ้า มาตาเน มาตาเน ก็ได้นะครับ จ้า มาตา แค่นี้ก็ได้ มาตาชิตะ มาตาแปลว่า again นะครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ ต่อไปครับ โอซากินิชิตเรชิมัส โอ疲れ様お先に失礼します。お疲れ様。お先にก่อนนะครับชิตเรชิมัสเสียมารยาทขอตัวกลับก่อนนั่นเองนะครับ อยู่ที่ทำงานใช่ไหมโอซากินิชิตเรชิมัสโอ疲れ様ขอบคุณที่เหนื่อยยากลำบากนะครับทำงานมาทั้งวันนะฮะหรือว่าเรียนเสร็จแล้วนะฮะโอ疲れ様สุภาพกว่านี้ก็คือโอ疲れ様でしたแสดงว่าบทเมื่อกี้นะครับโอ疲れ様ก็คืออาจจะเป็นบอสเป็นหัวหน้าอาจจะอยู่สูงกว่าเรานะครับหรือคุยกับเพื่อนก็แค่โอ疲れ様แค่นี้ก็พอนะครับอิเตกิมัสอิเตรัชชัยอิเตกิมัสอิเตรัชชัยจะไปแล้วนะนะครับอิเตกิมัสจะไปแล้วจะมานั่นเองจะไปแล้วจะกลับมานะครับไปต่างประเทศก็ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวก็กลับมาเนาะอิตรัชชัยก็ไปดีมาดีนะไปดีมาดีนะครับอิตรัชชัยต่อไปครับทาไดมะทาไดมะโอเคดีโอเคดีเมื่อกี้ไปดีมาดีแล้วใช่ไหมตอนนี้กลับมาแล้วนะครับทาไดมะสามารถลากเสียงได้นะครับภาษาพูดทาไดมะกลับมาแล้วนะครับทาดาอิมะอิมะแปลว่าตอนนี้ใช่ไหมตอนนี้เดี๋ยวนี้ฉันมาถึงที่นี่แล้วนะกลับมาแล้วเหรอโอเคดีโอเคดีกลับมาบ้านก็ได้นะครับทาไดมะคนที่อยู่บ้านก็บอกโอเคดีโอเคดีนาไซนะครับถ้าเต็มเต็มโอเคดีนาไซโดโมอาริกาโตโกไซมัสโดโมอาริกาโตโกไซมัสいえどういたしましていえどういたしましてขอบคุณมากนะครับเติมโดโมเข้าไปเราจะคุ้นเคยกับอาริกาโตโกไซมัสเนาะถ้าคุยกับเพื่อนก็แค่อาริกาโตอาริกาโตนะครับโดโมอาริกาโตโกไซมัสเต็มๆนะอาริกะนะครับแล้วก็โกซะนะฮะโกไซมัสเต็มๆนะครับญี่ปุ่นได้ยินนะครับหูเราอาจจะไม่ได้ยินเพราะว่าเสียงนี้ไม่มีในภาษาไทยเนาะตัวซะนะครับโดโมอาริกาโตโกไซมัสขอบคุณมากいえどういたしましていえปกติเป็นเสียงยาวใช่ไหมอีอีเอนะครับอีเอเวลาพูดก็เหลืออีเอนะครับอีเออียะอียะนะครับเราจะได้อาจจะได้ยินรวบๆไปเป็นอียะอียะแบบนี้นะครับอีเอโดอิตาชิมาชิเตะไม่เป็นไรนะครับขอบคุณอีเอโดอิตาชิมาชิเตะ いい天気ですね。いい天気ですね。ええ、そうですね。ええ、そうですね。ญี่ปุ่นมักจะทักทายหรือหัวข้อในการเขียนอีเมลนะครับ มักจะเป็นเรื่องธรรมชาติก่อนนะฮะ เฮ้ยวันนี้หนาวจังเลย วันนี้ร้อนจังเลย วันนี้ช่วงนี้ฝนตกเนาะ อะไรแบบนี้นะครับ สุขภาพเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม อันนี้ก็จะเป็นการเกริ่นของคนญี่ปุ่นเลยนะครับ เรื่องอากาศ いい天気 อากาศดีนะครับ いい天気ですね อากาศดีจังเลยนะ เอ๊ そうですね เห็นด้วย เห็นด้วย ใช่ นั่นสินะ นะครับ そうですね ก็เป็นคำตอบรับอีกคำหนึ่งที่แบบว่าเฮ้ย เธอฟังฉันอยู่หรือเปล่านะครับ そうですね แต่ถ้าลากเสียง そうですね จะมีอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือคิดอยู่ พรุ่งนี้ไปไหนอ่ะ そうですね กำลังคิดอยู่ อืม นั่นสินะ ไปไหนนะอะไรอย่างนี้นะครับ お元気ですかお元気ですかはい元気ですはい元気ですอันนี้เป็นเบสิกนะฮะ ที่เริ่มต้นเรียนภาษาญี่ปุ่นต้องได้เรียน こんにちは แล้วก็ โอเกงกิเดสกะ สบายดีนะครับ ถามแบบรูปสุภาพ ก็เติมโอเข้าไปนะครับ โอเกงกิเดสกะ เวลาตอบไม่มีโอ แต่คุยกับเพื่อนก็แค่ เก่งกี เก่งกี อืม เก่งกี นะครับ เก่งกี แค่นี้พอ ขึ้นเสียงสูงก็เป็นคำถามนะครับ どうぞどうぞあどうもすいませんいただきますどうぞどうぞあどうもすみませんいただきますเขาเชิญให้กินอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมครับどうぞก็คือเอามาวางแล้วให้どうぞอ่ะอ่ะก็รู้สึกแบบเอ่อเกรงใจนิดนึงนะครับโอ้ขอบคุณมากเลยครับโดโมすみませんすみませんที่นี้ไม่ได้แปลว่าขอโทษนะครับเป็นสำนวนคือแบบเกรงใจนะขอโทษมากๆเลยก็คือขอบคุณนั่นเองนะครับโดโมすみませんいただきますทานก็ได้นะครับได้รับของก็ได้นะครับอิตาดากิมัสมันแปลว่ารับประทานนะครับกินได้หมดเลยโดโมすみませんいただきます日本は初めてですか日本は初めてですかいえ、さんかいめです。いえ、さんかいめです。ที่ญี่ปุ่นเนี่ยมาเป็นครั้งแรกเหรอ และอาจจะถูกถามนะครับ初めてですかนะครับไม่สามครั้งแล้วนะครับครั้งที่สามแล้วนะครับさんかいめですไทยは初めてですかอ่าพอเจอคนญี่ปุ่นนะเอ้ยหาเรื่องคุยนะครับมาไทยเป็นครั้งแรกหรือเปล่านะครับ そろそろ失礼します。そろそろ失礼します。そうですか？じゃあまた。そろそろอีกไม่ช้าไม่นานนะครับ จะต้องขอตัวกลับก่อนแล้วเฮ้ยจะแบบสามทุ่มแล้วต้องกลับแล้วนะครับそうですか？じゃあまたอุ้ยงั้นเหรอครับ ต้องกลับแล้วเหรอครับ งั้นเจอกันใหม่นะครับนะครับ มันจะมีตอบรับแบบ อ๋อเหรอครับ ไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ เวลาอีกฝั่งหนึ่งบอกข้อมูลที่เราไม่เคยรู้มาก่อนนะครับそうですかそうですかนะครับ ก็จะให้มูดต่างกันนิดนึงนะครับそうですかそうですかอ๋อเหรอครับ แบบนี้นะครับおいしそうおいしそうそれは何ですかそれは何ですかน่าอร่อยโออิชิโซอันนี้ได้ยินบ่อยและน่ากินนั่นเองนะฮะโออิชิโซそれは何ですかอันนั้นคืออะไรครับเออ今何時今何時えーっとよじにじゅっぷんえーっとよじにじゅっぷんอันนี้เป็นเพื่อนกับเพื่อนแล้วนะครับ ปกติเราถามว่า今何時ですかตอนนี้กี่โมงแล้วนะครับ เฮ้ยคิดอยู่คิดคิดแบบคนญี่ปุ่นนะเออกี่โมงนะเอโตยกนาฬิกาขึ้นมาดูโยจินิจิปุนไม่ต้องมีเดสนะครับ ตอบเพื่อนเนาะอ่าอุมาคัตตะอ่าอุมาคัตตะฮอนโต本当美味しかったね。本当美味しかったねอ่าแบบ feeling แบบฟินนะฮะอุมาคัตตะมาจากอุไมนั่นเองนะฮะอร่อยนั่นเองนะครับ นอกจากโออิชิแล้วก็มีคำว่าอุไมนะครับวัยรุ่นหน่อยก็เป็นอุเมอุเมซึเกอาจจะเป็นยังกี้หน่อยนะครับ ไม่สุภาพนะฮะอุมาคัตตะเป็นรูปอดีตแล้วนะฮะกินอิ่มแล้วอยู่หน้าร้านอ่าอุมาคัตตะอิ่มแล้ว ถ้าอยู่ตรงหน้านะครับ ก็ใช้คำว่าอุไมได้เลยนะฮะอ่าอุไมนะฮะอุไมพอกินปุ๊บนะอุไมญี่ปุ่นจะเป็นแบบนี้นะครับ พอเข้าปากปุ๊บต้องชมแล้วนะฮะชมว่าอร่อย แม้ว่าอาจจะรู้สึกยังไม่อร่อยก็ตามนะครับอ่ะอุไมอ่ะโออิชิแบบนี้นะครับ คนทำจะได้ดีใจ本当美味しかったね本当美味しかったね本当จริงๆ ปกติมันต้องเติมนี้นะ本当に美味しいนะครับ本当に美味しかったですねแต่นี้คุยกับเพื่อนนะครับ本当本当美味しかったねไปกินข้าวไง อ่าお腹いっぱい私もあお腹いっぱい私もโอ้ยอิ่มแล้วนะครับ ฉันก็ด้วย ถ้าเป็นผู้ชายก็僕も僕もโอนาคะคือท้องนะครับโอนาคะอิปไปอิบให้จำว่าอิ่มไปก็ได้นะครับ อิบไปแปลว่าเยอะ เหมือนภาษาอังกฤษเนาะ I'm full ใช่ไหมครับ full โอนาคะอิปไปโอนาคะกะอิปไปเดสนะครับ ท้องเต็มไปแล้วก็คืออิ่มแล้วนั่นเองโอนาคะอิปไปごちそうさまでした。ごちそうさまでした。とっても美味しかったです。いいえ、どういたしまして。ごちそうさまでした。とっても美味しかったです。ごちそうさまでしたนะครับ มีคนเลี้ยงอาหารนะครับ ทำอาหารให้กินพูดกับพนักงานที่ร้านก็ได้นะครับ ごちそうさまでしたขอบคุณที่เลี้ยงอาหารนะครับ ก็พูดแบบให้รู้สึกขอบคุณด้วยนะฮะ ごちそうさまでしたพงกหัวด้วยนะครับとっても美味しかったですโทเทโมเหมือนในเพลงโดเรมอนใช่ไหมครับ โดราเอมอนเนี่ยนะครับ ทเทโมนะครับ เหมือนในเพลงโดราเอมอนใช่ไหมครับ แทนที่จะบอกว่าโทเทโมเป็นการเน้นเสียงโทเทโมโทเทโมไดซึกิแบบนี้นะครับโทเทโมก็เป็นการเน้นว่าอุ๊ยอร่อยมากเลยนะครับเยโดยตาชิมาชิเตะอะไรนะฮะ ไม่เป็นไรデザート食べますかデザート食べますかいいですねいいですねデザートนะครับ ก็ของหวานนั่นเอง กินของหวานไหมไอติมอะไรพวกนี้นะฮะ ปิดท้ายนิดนึงいいですねโอเคเอามาเลยนะครับたくさん食べてくださいね。たくさん食べてくださいね。はい、いただきます。はい、いただきます。กินเยอะๆนะ たくさんนะครับ เยอะบอกปริมาณนะครับจำนวนมาก たくさん食べてくださいねกินเยอะๆนะ มีเติมเนะเข้าไปนะ นะนะครับ เนะก็คือนะนั่นเอง たくさん食べてくださいねはい、いただきますนะครับ ลากเสียงได้นะครับおはようございますいただきますありがとうございますนะครับ豚肉はちょっと豚肉はちょっとあ、そうなんだ。あ、そうなんだ。豚肉ก็คือเนื้อหมูนะครับちょっとก็คือไม่ได้แบบอืม ฉันไม่ชอบกินหรือว่ามีเหตุผลอื่นแพ้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใส่คำว่า ชอตโตเข้าไป ใส่หัวข้อแล้วก็บอกว่าว่าชอตโต 牛肉はちょっとเนื้อวัวช่วงนี้กินไม่ได้ย่อยยากนี่นะครับอ่ะโซนันดาอ๋อเหรอครับโซนันดาอันนี้คุยกับเพื่อนเนาะอ๋องั้นเหรอโอเคโอเคงั้นเอาซีฟู้ดไหมอย่างนี้นะครับอ่ะโซนันดาบทสนทนาก็จะประมาณนี้นะครับคือเราต้องเรียนตัวหลักมาก่อน ได้ทั้งมินนะไดจินะครับที่เขาใช้บ่อยๆแล้วก็ค่อยมาฝึกเทคนิค shadowing นะครับแทรกเข้าไป ฝึกพูดบ่อยๆพูดออกเสียงเลียนแบบเปิดซีดีมินนะก็ได้นะครับไม่ยาก แล้วพูดตามได้เลยนะครับเพราะว่ามินนะเนี่ยจะค่อนข้างเร็วตามธรรมชาติอยู่แล้วเขาไม่ช้าให้เรานะฮะ ก็ลองไปฝึกกันนะครับทีนี้เก็บคำศัพท์นิดนึงนะครับที่เราได้เรียนเมื่อกี้ โอซากินิชิตเรชิมัส เป็นประโยคทักทายนะครับพูดกับคนที่ยังทำงานอยู่ขอกลับก่อนนะขอตัวกลับก่อนโอซากินิชิตเรชิมัสนี่นะครับ อิเตกิมัส อิเตกิมัส อิเตรัชชัยอิเตรัชชัย ただいまただいまおかえりなさいおかえりなさいおかえりおかえり初めてですか初めてですかそろそろ失礼します。そろそろ失礼します。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。どういたしまして。どういたしまして。うまかった。うまかった。
ลองไปฝึกเพิ่มเติมดูนะครับ และเจอกันใน อี พี ต่อไป また今度これで終わりましょう。お疲れ様でした。